เห็นแล้ว ไหนดิ้วขาวนะ
ฮะ ดูลูกไปซื้อเครื่องเทศมาเยอะเลยฮะ
ดิ้วขาวมีไหม ดิ้วขาว
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวไม่มี เอาใช้อันนั้นแทนไหมซอสฝาเขียวแต่มันจะหวานเอาไม่เอา
ไม่ต้องไม่มีที่บ้าน
ตาเด็กสมบูรณ์ เมื่อก่อนเคยมีแต่ว่าแม่ไม่ค่อยได้ใช้
น้ำตาลปี๊บ
แม่น้ำตาลปี๊บ
ไม่เอามาแล้ว
ดูลูกไปซื้อเครื่องเทศมาเยอะแยะเลย ทำเนื้อตุ๋น อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรลูก ฮะ
อะไรวะมันเขียนอะไรนี่
ไหนอ่ะ
แล้วก็ปี๊บหนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะไหมวะ
อ๋อหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ครึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะกับครึ่งหนึ่ง
อ๋อหนึ่งแล้วก็1 ส่วน 2
หนึ่งครึ่งอันนั้น1/2ก็คือครึ่งหนึ่ง อันนั้นเอาอันนั้นครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ
ฮะ
อันนี้คือครึ่งหนึ่ง
บ้าเลย
นี่ก็เหมือนครึ่งหนึ่งนี่
ครึ่งหนึ่งพือเลยมัน
เออนั่นนะเผื่อ
ไม่วัดไม่ได้เลยนี่ครึ่งหนึ่งนั้น อันนี้อ่ะช้อนโต๊ะหนึ่ง เดี๋ยว
แล้วก็น้ำ 2,500 ml กับเนื้อเท่าไหร่อย่างนั้นของเขา
เนื้อ2 โล
น้องเสือ2 โลก็ได้อย่างนั้นของเราก็แค่
แต่ของแม็กโล2โล 3
อ๋อโล2โล3
นี่กระดูกกัน
อันนี้คืออะไรอ่ะลูก
อันนั้นอบเชยเอานี่
อบเชย ไม่ได้เขียนไว้ให้ ซึ่งเคยรู้นี่อบเชย อันนี้ที่เขียนไว้แล้วเปิดปะ
เยอะนะ